โอเค และเรื่องแรกที่ก๊อฟจะเล่าต่อไปนี้นะครับ เป็นเรื่องจริงนะ แล้วก็เป็นเรื่องที่มาจากคนที่เป็น former pilot ของ US Navy นะฮะ เป็นอดีตนักบินของ US นะที่เขาบอกว่าเขาขึ้นบินหลายครั้งแล้วในรอบปีนั้นที่เขาบินนะคือได้มีการถูกเห็น UAP หรือ UFO เนี่ยเป็นร้อยๆ ครั้ง
That happened when we visually saw one. He was just sitting there saying, hey, I almost hit one of those damn things. We all knew what he was referring to. We were seeing these so much. Actually, all the time. <laughs>
หลาย ๆ ครั้งที่เขาเห็นน่ะไม่ได้แจ้งกลับมาที่ฐานทัพเขาหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีมันไม่ได้ออกไปพร้อมกล้องอินฟราเรดใช่ป่ะแล้วเห็นกับตาเปล่าเงี้ยกลับมาพูดกับใครก็กลายเป็นว่าเฮ้ย ranking ของเขาที่เขาอยู่เป็นนักบินระดับสูงระดับโอ้โหระดับไหนเขาอาจจะหลุดไปก็ได้เพราะคนอาจจะหาว่ามึงโม้มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยมาทำพูดเรื่องอะไรที่ทำให้แบบเหมือนเป็นการปั่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือแต่มันมีอยู่ครั้งหนึ่งเว้ยวันที่ 14 พฤศจิกายน 2004 นะฮะสักประมาณ 100 ไมล์นะ100 ไมล์ไกลออกไปห่างจากชายฝั่งของซานดิเอโกแคลิฟอร์เนียครับ มีการ report เกิดขึ้นครับ เขาต้อง report กลับไปเพราะว่าการ report เป็นการ report เพราะว่า security ความปลอดภัย คือเรดาร์มันจับอะไรแปลกๆได้เว้ย แล้วก็มีนักบิน report กลับมาว่าเขาเห็นวัตถุแปลกปลอมเนี่ย UFO หรือ UAP เนี่ยบินอยู่ที่ความสูงประมาณสัก 50,000 ฟุต แล้วอยู่ดีๆเขาก็เรียกว่า descent คือแบบเหมือนทิ้งตัวดิ่งลงมาที่ 50 ฟุตอะจาก 50,000 ฟุตมา 50 ฟุต ภายในเวลาเสี้ยววินาทีเว้ยทุกคน แล้วพอดิ่งตัวลงมาคือวับหายไปเลยอย่างรวดเร็วนะทุกคน ถ้าพูดถึงความสูงระดับ 50,000 ฟุตเนี่ย คือเครื่องบินปกติพวก commercial flight ที่เรานั่งกันบินอยู่ที่ประมาณสัก 36,000 ฟุตใช่ป่ะ แต่ไอ้ UFO เนี่ยมันบินอยู่ที่ 50,000 ฟุต แล้วมันก็ drop ลงมาอยู่ที่ 50 ฟุต คือแบบเร็วเร็วมากอะนักบินนะฮะเขาพูดเองนะนี่คือเขาเล่ามาว่า แล้วตอนนั้นอ่ะเขาก็บินกลับมาแล้วก็บินกลับไปใหม่ โดยการติดอาวุธนะ ตอนนี้คือเครื่องบิน 2 ลำนะคือ FA-18 บินไปเพื่อไปดู เขาบินไปเว้ยเขาก็เล่าว่าน้ำนิ่งมาก ท้องฟ้าเคลียร์ปลอดโปร่งมากทุกอย่างแบบฟ้าใสไปหมดเลย แล้วก็เขาบินไปตรงจุดที่เขาไปตามหา แล้วสิ่งที่เขาเห็นน่ะคือมันเป็นแบบเหมือนคล้ายๆ รูปทรงยานอวกาศเป็นทรงไข่ยาวๆอ่ะ
And we saw this little white tic-tac looking object.
มันอยู่ในใต้น้ำซึ่งแบบอยู่บนใต้น้ำแต่ไม่ลึกมากนะ อยู่ผิวๆข้างบนหน่อย แล้วก็มียานทรงไข่เล็กๆอ่ะ บินป้องกันอยู่รอบๆอย่างรวดเร็วเลยอะ
No wings, no propulsion, kind of moving above the whitewater area.
แล้วรอบๆอ่ะคือมันแบบเป็นแบบฟองน้ำแบบบุ้งมุงมุงมุงแบบเหมือนร้อนๆอ่ะร้อนระอุใช่ป่ะแล้วพอเขาเข้าไปใกล้ขึ้นอ่ะคือเขารู้สึกเหมือนกับว่าไอ้ UFO นะเห็นเขาแล้วเว้ยมันก็เลยแบบเหมือนทิ่มหัวขึ้นมาใช่ป่ะ
And starts coming up.
แล้วเกิดอะไรขึ้นแล้ววะแม่งแบบปุ๊บวาร์ปหายไปเลยเว้ย
Less than, probably less than a half second. It just goes and it's gone. And like, holy shit, what the is that? Did you guys see that? Gone. We don't see shit.
เลยคือเขาบอกว่าเขาแบบเขาช็อกมากเพราะว่ามันแบบเฮ้ยหายไปในเสี้ยววิอ่ะเขาก็เลยบินวนกลับมาใช่ป่ะเพื่อกลับมาใหม่แล้วก็เอาตัวกล้อง infrared camera เนี่ยติดเข้าไปกับตัวเครื่องบินแล้วก็บินออกไปใหม่เพื่อคราวนี้จะไปจับภาพให้ได้เลยสุดท้ายอ่ะเขาก็จับภาพนั้นได้เว้ย แล้วไอ้ภาพนั้นน่ะ คือจริงๆต้องบอกก่อนว่า infrared camera มันจะจับ heat signature ใช่ป่ะ คือความร้อนอะไรเงี้ย ถ้ามันจับเครื่องบินอ่ะ ก็คือว่ามันจะจับเหมือนเป็นแบบสีที่มันโชว์ความร้อนใช่ป่ะ แล้วก็ตัวเครื่องแล้วก็การเคลื่อนไหว แต่ว่าไอ้ไข่ UFO อันเนี้ยที่เป็นทรงไข่ยาวๆ คือมันไม่มี heat signature เว้ย แต่มันแบบเคลื่อนไหวแบบวู้เร็วมากเลย ซึ่งมันไม่มี heat signature แปลว่ามันไม่มีความร้อนข้างในเครื่องเหรอวะ แล้วมันขยับได้ไงอะไรเงี้ย เออ